สวัสดีค่ะ Walk with Twin SHER นะคะ วันนี้เรามาดูฝีมือการทำอาหารของเจ้าแฝดกันค่ะ
มามีตอกไข่ให้นะ นี่ตอกไข่ใส่นี้ซ้ำ ว้าย
โอ้ย
ใส่น้ำมัน ระวังร้อนนะคะ เก่งมาก มามีใส่ซีอิ๊วดำไปด้วย แล้วคลุก เป็นข้าวผัดไข่ เสร็จยังคะ ตักอีกค่ะ ตักให้เชอปันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้เชอริน ตักให้เชอปันก่อนลูก ตักให้เชอปันก่อนเอาจานมาใกล้ๆ ไม่งั้นเดี๋ยวหกนะคะ เก่งมากเลย วาย
Thank you.
ช่วยเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เช็ดพื้นแล้วมากินข้าวลูก ทำข้าวหกเช็ดเอง <laughs> เก่งมาก ระวังมือนะคะ โอ้เก่งจังเลยค่ะ เอาผัด อ้าวผัดค่ะ สะอาด เมื่อกี้มันมีเทน้ำสต๊อกลงไปแล้วเส้นมันหล่นลงไปด้วย ไม่เป็นไร เก่งมาก ต่อไปมันมีใส่บรอกโคลี ใส่บรอกโคลีลงไปหมดเลย นี่เชลินถือมาเทเรา ระวังหกลูกช่วยกัน อ๋อมือเปื้อนเหรอมือเปื้อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวทำเสร็จแล้วล้างทีเดียวลูก โอเค ร้อนไหม เดี๋ยวให้คุกกิ้งให้เสร็จก่อนลูก อ๋อร้อน โอเค ตักช้าๆลูกใจเย็นๆครัวเละมาก ใจช้อนใจช้อนอันนี้นี่ ชลิน โอเค กินข้าวได้ค่ะ ฝีมือชลินเชอปันค่ะ มือเปื้อนๆเดี๋ยวไปล้างทีเดียวลูก เก่งมากเลยเชปัน เชอรีนช่วยมามีเด็ดก่อนสิ เอาเด็ดใบออกมา เด็ดใบใส่ลงไปในตะกร้า ในกระชอนอ๋อใช่
บอกไหม
<laughs> ใบไม้เหรอ
ไหม
ใบกะเพราหรือเขาเรียก ใบกะเพราค่ะ
จะบอก
ใช่ เด็ดอย่างนั้น หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวมามีขอไปจัดการสองลูกลิงสองคนนี้ก่อนนะคะ ตีไข่อะคะ เจปันกำลังทำอะไรลูก
บ้าไก
อ๋อ ตีไข่ ตีไข่เอาไปทำอะไรลูก เอาขนมปังมาใส่ใช่ไหม ทำโทสใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก
ไม่ได้อยู่
ใช่ เอามามีทำอะไรอยู่เหรอ
ไม่ได้อะไร
มามีกำลังทำเนย เอาไปทาโทสให้ เชอรินเชอปัน ดีไหมคะ อันนี้เป็นเนยกับมายองเนส เดี๋ยวมามีเอาขนมปังให้ปันตีให้มันคนๆกันอย่างนี้ โอ้ เข้ากันยัง
ใจ
อ่ะ ตีเอง ระวังหกนะคะ ระวังหกนะลูก นี่ขนมปังนะคะ ตัดขอบ อ่ะ เอาขนมปังใส่ในนี้ โอ้โห เก่งมาก โอ๊ตมิลค์
แมว
แล้วก็เอาขนมปังชุบลงไป อย่างนี้ ว้าว ว้าว โอเค ใส่น้ำมัน ไว้ <laughs> รอน้ำมัน ร้อนหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย ว้าว ว้าว เอาช้อนเหรอ ทำขนมปัง2แผ่น ระวังร้อนนะคะ หวีค่ะ อันนี้หม่ามีกำลัง เอา โทสต์เข้า หม้อทอด
ส่วนเชอรินเชอปันก็ มาล้างจานรอใช่ไหมคะ ล้างจานรอหม่ามีเหรอลูก
ว้าว น่ากินจังเลย อีกนิดนึง สูตรนี้ยังไม่เคยทำนะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ผู้ช่วยหม่ามี ช่วยยุ่ง <laughs> ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เชอรินเชอปัน เสียงดังหน่อยนะคะ หม่ามีอยู่ใกล้ๆหม้อทอดเลย โอ้โห สบายแล้วมีคนช่วยขนาดนี้ เสร็จไป1ชิ้นนะคะ เดี๋ยวดู หน้าตาของคนชิม ชิมให้หน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ น่าจะผ่านนะคะ มื้อนี้ <laughs> อร่อยไหมคะ อ้าร้อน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  อร่อยไหมคะ ถือว่าผ่านใช่ไหมคะ อ้ำอ้ำใช่ไหมอ้ำอ้ำ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ยังร้อนอยู่ กัดกัดกัดชิ้นเล็กๆ กัด ร้อนไหม ร้อนใช่ไหม งั้นเดี๋ยวขอตัวพาเจ้าแฝดไปนั่งที่โต๊ะกินโทสต์ ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีไข่ต้มด้วย โอเค
เป็นไงกันบ้างคะ แฝดพอจะเป็นเชฟได้บ้างหรือเปล่า กลางวันนะคะ อยู่กันเอง 3 คนแม่ลูกนะคะ ก็จะมีการเข้าครัวกว่าจะทำกับข้าวกันเสร็จในแต่ละมื้อกลางวันนะคะ ก็จะวุ่นวายบ้าง เละบ้าง แต่ก็สนุกดีค่ะ แถมเด็กๆได้ประสบการณ์ไปด้วยในตัว เด็กๆ happy หม่ามีก็ happy ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ